อันนี้เอามาถามแฟนคลับของไรลักษณ์
พี่ตีผมติดแม่ฟ้าหลวงเฮ้ย
พี่โกว่าไรลักษณ์
ยินดีด้วยครับ เก่งมาก
พี่โก
พี่บอกให้เก่งมากแม่ฟ้าหลวงมหาลัยที่ดีที่สุดสำหรับตัวพี่ ไม่เสียใจแม้แต่นิดเดียวที่ได้เรียนมหาลัยนี้ พี่บอกเลย เรียนให้จบขออย่างเดียวผ่านปีหนึ่งปีสองผ่านปีสองได้มึงสบายเลย ปีสามปีสี่มึงสบายเลย แต่ปีหนึ่งปีสองแม่งยากชิบหายกูบอกให้ แล้วถ้ามึงยิ่งโง่อีกนะโอ้โหไอ้เหี้ย
ไม่โหดจริงๆครับโอ้โหโหดก็คงแบบ ไม่แพ้ใครเลยครับวันนี้มันก็ยังมีแพ้ครับ แพ้เป็นครับยังมีแพ้
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
จริงไหมครับที่ไรลักษณ์จะตบทุกแก๊ง
ไม่ไม่จริงหรอกครับมันไม่จริงครับ
ขอบคุณครับไอเชอรี่ครับพี่ซับมาสี่เดือนครับผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุมากกว่าอยู่ครับแล้วเมืองตอนนะฮะขอบคุณมากครับ
ยังได้ยังต้องได้เจออีกหลายทีมครับคุณผู้ชมทางบ้านครับ
นั่นแหละฮะคนถ่อมตัวก็อย่างเงี้ยฮะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสูตรใหม่เหรอเฮ้ยสูตรใหม่เหรอ
เฮ้ยประตูเปิด
เฮ้ยลายใหม่เหรอ
เอ้ย
ขานี้ประตูเปิดโดนนะ
เอาเฮ้ยลายใหม่เหรอ
ไหลขึ้นมาได้ไงตรงนี้
เออ
งงจัง
งงจังตังอยู่ครบ งง
อยู่ครบ
เอ้ยเฮ้ยเอา
อ้าวเรียบร้อยเลย
โอ้เรียบร้อยเลยฮะ
ไอ้เบาไอ้เบาล้อเลียนลอกลอกกันพูดตามมาเนี่ย นี่พูดก่อนนะว่างงจังตังอยู่ครบอ่ะ
ออกไม่ได้ด้วย ออกไม่ได้ด้วยลงนางแล้ว
อ่า
อ่าโดนจับแล้ว
เ
เกมในเมือง
เฮียโอเจริญศักดิ์ครับผมเอ้ยเจริญกิจครับ
ครับผม
เกมในเมืองครับอืมคือเข้ามานี่
จะ
มันออกไม่ได้นะต้องเอาหลังออกอย่างเดียวเท่านั้น
ครับ อมชิวๆครับ ไม่คิดอะไรตอนนี้ก็เหมือนจะพยายาม reset นะครับ แอล เค ไม่รู้ว่า reset ยังไงนะว่าวตอนนี้ครับ
ครับ ขอรอให้ได้ สี่สิบเหมือนกันที่เดี๋ยวบอสชักนมบอกฮะ
มีใครมีใครไปรับ
ไม่ได้ ไม่ได้หรอก
ผม
มีใครไปรับไหม
โครอสไอวอนบีครับอีกหนึ่งเคสครับผม
คุยมันจะไปมันจะไปเอาสี่สิบได้ยังไงวะไอ้เหี้ยมึงอย่าลืมนะ เพื่อนเพื่อนๆมึงแต่ละคนอ่ะ มันโดนอุ้มหมดเว้ยพอพอมันหลุด พอพอมันโดนช่วยได้ใช่ปะมันก็เอาไปส่งโรงพยาบาลแล้วพวกโรงพยาบาลมันก็รออยู่แล้วอ่ะมึงจะไปรอดยังไงอ่ะกูบอกแล้วมันมันไม่ได้หรอกจะเหลือสี่สิบอ่ะไอ้ชักมึงโดน
ครับ
ไม่เคยเห็นที่
ในวอสี่สิบอ่ะเหลือนู่นอ่ะ ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงอ่ะมึงได้แน่วอในวอสี่สิบอ่ะ
หนึ่งครับแต่ด้วยความรวดเร็ว นี่ครับใครบอกตำรวจกลางโอ้โหดูดิดูดิเฮ้ย
คม คมมากๆเลยนะฮะ
เนี่ยครับตกอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
สุดยอด
เจ้าครับตรงนี้ฮะ
คือผมไม่รู้นะว่าเขายิงกันไปแบบเยอะกันกี่คนนะแต่ยิงยางคือเขาเหมือนยิง combo ครับซ้ายหลังแตกเสร็จปุ๊บซ้ายหน้าแตกต่อเสร็จปุ๊บ
ตีครับ
ขวาหลังแตกต่อแล้วยิงคนต่อ
ตีครับพี่ตีพี่ติ
คน
อ่าพี่ตีหิตหรือเปล่าไม่ติดอะไรน่ะ
ตำรวจเมืองนี้เนี่ยคืออันหนึ่งเลยให้เลยแม่นนะสองความเป็นทีมเนี่ยคือ
ไอโอ๊ตมึงใช้
ยกความดีความชอบเลยให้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 กับดาวทาวครับนะนี่ถ้าเกิดว่าเรียงอันดับจริงๆ
ตัวนับถอยหลังมึงเป่าไว้ไว้หน่อยได้ไหมมึงเป่า
ผมว่าเป็นนะครับผมแล้วก็
กูรอชูถ้วยแล้วเนี่ย
ครับผม
และสามสตาร์
ล้มแล้วครับซ้ำไม่ไม่ล้มล้มล้มแล้วครับซ้ำเลยครับซ้ำเลยครับคุณผู้ชมครับซ้ำเลย
จบจบแล้วเหรอ
จบแล้วครับจบแล้วครับ
เย้มาอยู่คว้าแชมป์ เอฟ เอ
พูดอะไรครับแบ่งกันไปคนละถ้วยครับคุณผู้ชมครับนั่นแหละครับ
Goodbye เอริกเทนฮากลาก่อนขอบคุณ thank you for everything
ยินดีครับยินดีครับยินดีครับยินดี
See you again เมื่อเราเจอกัน ศูนย์เจ็ด ให้กับเอริกเทนฮากด้วยครับดูแลแมนยูมาขอบพระคุณมากซาบซึ้งมากอยู่กันมาได้หนึ่งถ้วยก็ยังดีโค้ชต่อไปนี้ชิบหายแน่นอนมันไม่อยู่ที่โค้ชมันอยู่ที่นักเตะ
ศูนย์เจ็ดแปลว่าอะไรวะศูนย์เจ็ด
โอ้เสียงงอมงอมนะไม่ได้งอมหรอกครับมันตามสภาพครับได้แค่ไหนแค่นั้นแหละครับ
เสียใจแต่ไม่เสียดาย
ต่อตะเบะ
ได้ครับใช่ถูกต้องครับ
ไม่ไม่กูกูขอนะตอนเนี้ยมันดิ้นรนแล้วมึงแอบมันขอนขอ
อย่าประมาทไอ้เหี้ยเผื่อตำรวจหลังหลังหลังเที่ยงคืนตำรวจออกเวรนะเว้ยเออเออยิ่งดึกยิ่งน้อยนะเว้ยอย่าประมาทอย่าประมาท
มีสิทธิ์ แอล เค จะโดนนะเนี่ยไอ้เหี้ยเนาะ
โรงพยาบาลดีเจเก่า
มีสิทธิ์ แอล เค จะโดนนะเนี่ยดูทรงแล้วอ่ะ
หน่วยงานไม่มีบอกได้ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องขับไม่ต้อง
ขับเลยแอบไว้
ของกับรอยทีมตอนนั้นน่ะรอด
เปิดเทอมด้วยไอ้หลวดอาจจะแบบติดกระโปรงเยอะแล้วก็
ที่รักเขาอยากกินเฟรนช์ฟรายว่ะดาริง
นะ
น้ำหนักเหลือหกหกแล้วอ่ะที่รัก
ไอ้เหี้ย
มันอยู่ในคุกสามคนกูจะออกอยู่เดียวกับมันปะวะ
สายจีนไม่หรอกไม่หรอกพี่พี่พี่มาสวดมนต์ไว้
วันนี้มาดริดใช่ปะผมขอลงไว้ได้ไหมผมอยากดูแมตช์สุดท้ายของโทนี่โค้ดอ่ะผมขอตีสองผมลงได้ไหมผมขอดูแมตช์เต็มหรือว่าเราจะมาเปิดดูใน stream ดิดูด้วยกันพ่อ <laughs> มึงคิดอะไรอยู่เนี่ย ก็เฮียเลยสัตว์
เยอะเว้ยเราวิ่งออกไปต่อย
ดูด้วยไม่ได้ไม่ได้อำลามึงไม่ได้อำลาแค่โทนี่โค้ดอะดิมึงจะอำลากูด้วยอะดิเฮีย
ทำไม่ได้ทำได้มันจับ
ฟังเสียงไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ ห้ามเลยครับ
ออกนอกรั้วแล้วต่อยมันอ่ะออกนอกรั้ว
ห้ามเลย
ออกนอกรั้วโรงพยาบาลแล้วต่อยมันอ่ะ
ไม่ได้ผมอยากดู
ทะเลทรายแล้วแค่วิ่งออก
มาลีจอใหญ่
นับคนในวอร์ดิ
ไอหินแล้วมันไล่มึงหรือเปล่าเพื่อน
โดนจับแล้วเพื่อนโดนจับแล้วตอนนี้แต่บัวลอยตายหายโดนโดนตำรวจตีแล้วเมื่อกี้มันตีตำรวจเลยไอเอ็กดีอะ
ตีในสอนอมันโดนหรือเปล่า
ตีหน้าสอนอตีตำรวจหน้าสอนอ
คือตอนนี้เหลือไฟสุดท้ายนะผมว่าไฟตัดสินของ เอ็กซ์ ดี แหละ ไฟตัดสินของ เอ็กซ์ ดี รอบนี้ไอ้เฮียรี่บอกว่าอยากลงแข่งด้วยไอ้เฮียเซิร์กเอาชื่อไอ้เฮียรี่ลงลงแข่งด้วยแล้วน่ะ
อันไหนที่มันอยู่รอดอยู่แล้ว
มันบัง
มาดีๆนะวิ่งไปมั่วนะ
เออเราเหลือกี่เคสอะเรื่องอะไร
เอ้ย
น่าจะสามห้าบวกกันนะ
อะอะอะไรหรอกแล้วต้องไปนอนแล้วตื่นตอนนี้นอนตอนไหนนอนตอนนี้แล้วตื่นตอนไหนอะลูกฮะ
ที่อยู่อ่ะ
อย่าอย่าขับรถนะอย่าขับรถนะอย่าขับรถนะ
เอาไหม
ที่แบบมันหา
เอาปะ
สเตเดียมอะไรพวก
จ้า
นี้ไปแอบอะไรอย่างเงี้ยดิ
จ้าจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าไม่เอาเหรอเอานี้ไหมเนี่ยจ้า
เอาแล้วพี่อยู่ใต้บ้าน
เอาป่ะ
นี่ไม่นี่มามาฝั่งมาฝั่งพี่
เอาป่ะเออนั่นไงเอาเป้าเอาเป้า
เห็นไหมเห็นไหมขึ้นขึ้นมาได้ขึ้นมาได้
ผมผมกำลังเดี๋ยวผมจะเอาถั่ววาซาบิให้ลูกกินนิดหนึ่งให้เอานิ้วให้นิ้วแตะลิ้นแตะเดี๋ยวจะทำหน้ายังไงอาเตอร์เนี่ยเนี่ย
มันอุ้มเพื่อนมาไอ้โจ
เตอร์เตอร์เอาไหมเอาปะ
ไอ้เหี้ยมันมันอุ้ม
เอาลิ้นแตะนิดนึง
เหยียบเกือบเหยียบพุ่มกูอีกเหี้ย
หยอกหยอกหยอก
มันมันโดนตลอดแล้วอยู่
อะไรลูกจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเร็วจุ๊บก่อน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 เร็วจุ๊บอะไรอันนั้นอะไรอ่ะลูกอันนั้นอะไร
เอ็กออกคุก
ฮะ
รุนเป็นกำลังใจให้กูได้
มันเกม
คุกยังหมา
มันเกมไม่ใช่หรออันนั้นน่ะ
มาออกไปแล้วนี่
สองหนึ่งแล้วหรอตอนนี้
แอบแอบแอบอยู่
โอ้
ว่า
อู้
มันเจอกูนะ
อือ
ไม่อย่าไปอย่าไปเบิกรถ
แอบไปอย่างเดียวเลยไม่ต้องดื้อเบิกรถ
ไม่รอรอเคสอุ้มหมดอ่ะค่อยค่อยทยอยหารถเว้ย รอก่อนรอเคสหมด
พูดสิลูก
ก่อน
เฮียตี
เออเดี๋ยวรอเคสหมดก่อน
เฮียตี
ถ้ามันดักมึงก็กระจายต่อดิเป็นไรอ่ะ
ไม่ผมว่าต้องรอให้มันแบบนี้แหละ
เอาให้เคสหมดอ่ะแล้วมึงมึงค่อยค่อยหารถเว้ยหารถเสร็จแล้วค่อยรวมแค่นั้นอ่ะ
หืม
หรือว่าเราจะอยู่นี้ยัน
มันถ้าถ้าจะเอาชนะก็ได้เว้ยแต่อยากแก้อะเฮียทุกคนอยากแก้อยู่แล้วเว้ยใจเย็นก่อน
กูไม่เล่นเลย
จุ๊บป่ะจุ๊บ จุ๊บป่ะ จุ๊บยัง
เนี่ยรอเคสหมดเคสหมดปุ๊บหารถถ้าหลุดต่อก็รอก็รอรอไปเรื่อยๆอ่ะเฮีย
อะไรอันนั้นเกมลูกอันนั้นเกมไง เกมไงเท่ไหมล่ะ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่ง
เท่ไหม
สี่สิบห้านาที ในการเอาตัวรอด
เท่ปะวันนี้เราเชียร์ใคร XD กับ แอล เค เชียร์ใครลูก เชียร์ใคร เชียร์ใคร
เราจะได้ประมาณตอนไหนแอบเรื่อยๆใช่ปะ
ไอ้ ไอ้อะไร
ไม่อย่าเหมือน
เพื่อนเพื่อนกลัวมันเห็นกลัว
ไม่ได้อันนั้นไม่ได้ลูก
เห็นมึงตรงไหน
อันนั้นเอาไม่ได้ จะเอาได้ไงอ่ะ
เจอแล้วอ่ะ แต่มันน่าจะเรียกเพื่อนอยู่มันน่าจะทำเป็นไม่เห็นผม
เออมึงก็หนีดิ มึงไม่มีรถเหรอ
ไม่มี
มึงทับได้ดิ
ให้มันอุ้มเหรอ
เอาปะ อ่ะ จ้าก่อน มัมมัม
มันไม่เห็นมึงมันไม่เห็นมึงเชื่อกูดิไอ้ละ
อ่ะจ้าใหม่
มึงแอบ
เจอเจอเจอ
จ้า
ลงเลขลงเลขลงเลข
มัมมัม
ตัวนึงลงเลขตัวนึง
กินงั้นแหละ
ลงเลขตัวนึงลงเลขตัวนึงลงเลขตัวนึง
ย่อเข่า
ในลงเลขในเมืองอ่ะ ใช่ลงเลขในเดีย
ชักโดนแล้ววะ โดนแล้ววะ โดนแล้ว จ้าก่อนจ้าก่อน มัมมัม
เลยสองคันมันขับไปรู้จักกู
เออไม่เจอหรอกไม่เจอหรอก กั้นหายใจดิเฮีย
อันนี้มันเล่นยังไงลูกจับดีๆจับดีๆดิมันจับทางนี้มันอยู่อีกทางหนึ่งนี่
กูหลุดนะ
นี่ไง
เฮียอะไรจ้าเฮียอะไรจ้า
เอาดี
พูดสิจ้า
ไม่ต้องไฟนะเว้ยกูหลุดนะไม่ต้องไฟนะแอบไปเลยแอบยาว
เรื่องของมึงเรื่องของมึงไม่ไฟก็เรื่องของมึง
แอบยาวไปเลยด้วยแอบยาวไปเลยด้วยแอบยาวไปเลยชิว
กูไม่ได้อ่อนวอนมึงมาไฟนี้ไอ้เฮียเด็กเฮีย
ใครโดนแล้วรอดต่อยต่อรอได้นะ
ฟังไหมหูฟังเอาหูฟังไหมลูก
เพื่อนมึงไปไหนละจ้าพูดสิพูดสิ
ได้ยินไหม
พูดพูดต่อเลยพูดต่อแล้วพูดต่อแล้วบอกเพื่อนเร็วอ้าวโดนโดนกระทืบอยู่แล้วอ้าว โดนกระทืบอยู่อ้าวบอกเพื่อนเร็วบอกเพื่อนเร็ว
ได้ยินไหมลูก
ชิวแอบอยู่ยาวชิว
สามอยู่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 แต่ว่าไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องมาแล้วเยอะมาก
เฮ้ยไอ้แบ็ค
ไปไปไปไล่ที่อื่นเลยไปไล่
นับให้หน่อยดิแม่งนับยากว่ะ
อะไรลูก เอาหูฟังตกใส่ไง จับใส่ไง เอาจับใส่ไงอะลูก ไม่ฟังเหรอ เออ
เฮ้ยอย่ากดวอลที่กู
แป๊บนึงเรานั่งทับหูฟังป๊าป๊าเนี่ย เอาเฮ้ย เอาไอ้นี่หายเลย หายเลยอะ หายไปไหนเนี่ย
ไม่มียัดเลยมันซ้ำไม่ตายนะ
เราอยู่นี่
ยัดเลยมึงยัดเลยไม่ต้องยิงละยัดเลย
นี่ไง จ้าก่อน
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้น
มัมมัม มัมมัม จ้า อ่า
ยัดเลย ตาย
มาใส่ดิ
อ๋อนี่ไปอุ้มมานี่ไป
มาใส่เอาอันนั้นมาใส่เนี่ย ใส่ให้ป๊าป๊าสิ
พี่บอกไปอุ้มมา
ได้ได้ได้
เอาใส่เข้าไปเนี่ย เสร็จแล้ว
ตัวมีหอบปะมีหอบปะมีหอบปะ
ไม่มีไม่มีเลยครับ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 
สองสองศูนย์สามเก้าสองศูนย์สามเก้า ได้ได้แล้วได้แล้ว
ไปหายายไหม ไปเป้า เอาจอยวางไว้เอาจอยวางไว้อ่าวางไว้เอาวางไว้ ไปไป เอ
พี่มาทางออก
ไปหายายไปไปหายายไหม อึ๊บ อึ๊บ เปิดประตูได้เปล่า เปิดประตูได้ไหมเฮ้ยระวัง ชนหัวลูกเลยที่รัก
ส่งแค่นี้พอเดี๋ยววิ่งเข้ามา
แอล เค โดนนะเนี่ย
ไปเลย
แอล เค โดนนะเนี่ย
เอ็มตาม ขอดิได้ปะรักกันจริงป่ะ
ลุงสวยสวยครับ
อะไรไอ้เฮียกดผิดสัตว์
นี่ครับ
นั่นไง
ไอ้เฮียลี่
พี่เอาอะไรไหมล่ะกุญแจอยู่ที่ผมอะพี่เซิร์ฟ
เฮ้ยโล
แล้วต่อยกูทำเฮียอะไรเนี่ย
อีธานอีธานหัวถวยตั้งหาก
อีธานอีธานร่างนี้กูไม่รู้จักไอ้สัตว์
อีแล้วมันไม่ออกร้าน
อะไรนะว่าไงไอโปโดว่าไงเรา
กดรัวๆกดขยับเข้าไปแล้วกดรัวๆ